เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีกกต.สรุปภาพรวมการเลือกตั้งอบต.มีผู้มาใช้สิทธิ์ ยี่สิบล้านสี่แสนคนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดห้าแปด จังหวัดพัทลุงมีผู้ใช้สิทธิ์สูงสุดรองลงมาจังหวัดตรัง สิบหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีรัฐภูมิโฆษกพรรคไทยสร้างไทยอัดระบบคมนาคมขาดวิสัยทัศน์ล่าช้าไม่ทันการเรียกร้องผู้มีอำนาจพอแล้วขับเคลื่อนด้วยทหารรัฐราชการรวมศูนย์ สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีชาวบ้านชุมชนโรงสีเขตยานนาวากทมเตรียมก่อกระสอบทรายรับน้ำทะเลหนุนวันที่ ห้าถึงเก้า ธันวาคมนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสสว เอ็ม โอ ยู ออมสินและภาคีห้าหน่วยงานสนับสนุน เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนในการดำเนินธุรกิจล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีกทมเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนใกล้ชิดเตรียมความพร้อมระบบสาธารณสุขรองรับการระบาดระลอกใหม่ที่อาจเกิดขึ้น
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup